นี่แหละติ่มซำราคาดีที่กระทุ่มแบนเพิ่งรู้ว่าดินแดนนี้เขามีของอร่อย บัตรกุเตสีเข้ม ผัดหมี่แน่นๆ ข้าวหมูแดงหมูกรอบที่มีทีเด็ดอยู่ที่น้ำราด ใช่แล้วค่ะที่นี่โกจงติ่มซำไม่ไกลจากกรุงเทพแล้วราคาเริ่มต้นที่ 29 บาท ติ่มซำมีให้เลือกเยอะมาก มาถึงก็สามารถเลือกหยิบได้เอง หรือว่าจะสั่งกับพนักงานก็ได้ พอเลือกแล้วเนี่ยเขาก็จะอุ่นร้อนแบบนี้เลย แล้วสายลับแบบเราก็เหลือบไปเห็นนี่ค่ะข้าวหมูแดงหมูกรอบข้าวต้มแห้ง ราคาเริ่มต้นที่ 55 บาทพี่คะเอานี่ด้วยค่ะ พวกเราชอบที่นี่เพราะว่าเขามีห้องแอร์ เตรียมน้ำซอสแล้วก็ลุยกันเลยค่ะ เมนูแนะนำค่ะ ขนมจีบปู กินแล้วต้องวู้เลยค่ะ เพราะว่าไส้เขาแน่นจริงๆฮะเก่ากุ้งก็คือห้ามพลาดชิ้นใหญ่กุ้งเด้ง ไม่จบที่เข่งเดียวอย่างแน่นอนค่ะ มาแล้วอยากให้ลองชาไทยค่ะ รสชาติเข้มข้นแล้วผัดหมี่นะทุกคน ซื้อไปฝากอาม่าอาม่าชอบแน่นอน พอชิมข้าวหมูแดงหมูกรอบแล้วอยากให้เขาย้ายมาอยู่แถวบ้านสดตามด้วยบัตกุเตเปิดมาแล้วเนี่ยหอมกลิ่นเครื่องเทศมาก สดน้ำซุปได้อย่างสบายใจคล่องคอเลยค่ะ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 2 ทุ่ม SK อีกแนะนำเลยค่ะ